สู่ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ ไข่มุก โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะคึกคักคึกคักคึกคัก โอ้คึกคักใหญ่เลย สวัสดีค่ะ โอ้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 เห็นพ่อกับแม่มาคึกคักใหญ่เลย ดูดูลูกสาวลูกสาว พ่อกับแม่มาแล้วดีใจใหญ่เลย สวัสดีช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ พ่อกับแม่ก็เสร็จจากธุระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาอยู่ดูแลลูกชายกับลูกสาวเหมือนเดิมนะคะ <laughs> พาลูกๆมาทักทายกับ แม่ๆนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเนาะ ห่างหายไปหลายวันนะคะ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็เสร็จธุระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเด็กๆนะคะ ตอนเที่ยงอากาศร้อนเล่นน้ำสนุกสนานใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยนะคะ พ่อกับแม่มาแล้ว ลูกๆดีใจใหญ่เลยนะคะ โอ้โหไปแล้ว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  คุณปู่กับคุณย่าตัดหญ้าข้างหน้าบ้านออกนะคะ โล่งเลย โล่งเลยนะคะนี่ เอ้ย <laughs> คิดถึงลูกๆนะคะ รีบกลับมาหาลูกๆนะคะนี่ เสร็จงานแล้วรีบกลับมาเลยนะคะ เด็กๆก็คึกคักกันใหญ่เลย เห็นพ่อกับแม่มาคึกคักกันใหญ่เลยนะคะ ดูฝนตกหลายวันนะคะ น้องไข่มุกเล่นดิน เป็นหลุมหมดเลย ไข่มุก ไข่มุก คิดถึงไหม คิดถึงพ่อกับแม่ไหม คิดถึงพ่อกับแม่ไหม เอออ้อนแล้ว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 เออเอออ้อนแล้วแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้ว คิดถึงเหรอ ฮะ ไปไปเล่นขี้ตมไป แน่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 นี่ มุก เออเอาเอาเอา เห็นพ่อกับแม่มาละหาวคักละค่ะบัดเทื่อนี้ โอ้ยเด็กๆดีใจใหญ่เลย เด็กๆดีใจใหญ่เลย โอ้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  หนู มันเที่ยงกว่าแล้ว อย่าเคาะระฆัง พระเขาเพ่นแล้วลูกบ่ต้องเคาะระฆัง โอ้ยดีใจดีใจค่ะ ดีใจ เห็นพ่อกับแม่มาดีใจใหญ่เลย โอ้ยลูกสาว ลูกสาว เฮ้ย คึกคักกันแท้ ดู โอ้ มันจะไม่เป็นหลุมได้ยังไง ดูทำ ดูทำ บัดเทื่อนี้ฝนตกมาน้ำกะขังได้นี่ ดูแต่ละเชือก ดีใจกันใหญ่เลย เฮ็ดหยังพอไหม หลวมบ่ เปลี่ยนข้าง อ๋อ ดูเจ้าอ้วนทองคำ เจ้าอ้วนก็ดีใจนะคะ ดู ดู ลูกๆบอกว่าพ่อแม่ไปไหนมาหลายวันจังเลย คิดถึงจังเลย พอดี พ่อกับแม่ติดงานศพของคุณน้านะคะ ก็ต้องไป อ่า กลับบ้านเนาะ กลับบ้านไปจัดงานศพนะคะ ก็เพิ่งเสร็จงานนะคะ เพิ่งเสร็จงาน ก็เลยรีบกลับมาหาลูกๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะนี่ ก็จะแฉะๆหน่อย
ไปเล่นกันไหม
โอ้โอ้โอ้พอไม่ไปแล้ว ถอยก่อน เดี๋ยวดูเจ้าอ้วนของเราโชว์ก่อน โอ้ย ทองคำบอก ไม่ได้โชว์ตั้งหลายวัน แม่แม่รีบมาถ่ายหน่อยผมอยากโชว์แล้ว นี่ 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 <laughs> เต็มที่เลยลูก พ่อกับแม่มาแล้วลูก เต็มที่ไปเลย สนุกสนานกันใหญ่เลย ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศเหมือนฝนจะตก ตัดหญ้าหน้าบ้านออกนะคะ โล่งหมดเลย โล่งหมดเลยตอนนี้ สวัสดีจ้าเด็กๆ พ่อแม่กลับมาดีใจกันใหญ่เลยนะ สวัสดีค่ะพี่ดา ใช่ค่ะ ดีใจคึกคักกันใหญ่เลยค่ะนี่ คึกคักกันใหญ่เลย ลูกๆบอกว่าพ่อกับแม่หายไปตั้งหลายวันนะคะ คิดถึงพ่อกับแม่แล้วนะคะ ดูดู ดูทางนู้น ดูทองแท่งนะคะ เป็นหลุมหมดแล้วนี่ <laughs> หนูหนูมาเหยียบมา เอาง่างัดดินจนเป็นหลุมมาแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนนั่นไปไหนนั่นไปไหนนั่นขโมยหญ้าแล้ว <laughs> ช่วงนี้รถดินก็ยัง ยังมาลงให้เราไม่ได้นะคะ เพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะ ฝนตกทุกวันนะคะ รถดินก็ไม่กล้าลงนะคะ ดูดูท่าอะไรของเขา สวัสดีตอนเที่ยงๆนะคะ พี่ๆแม่ๆทานข้าวกันยังเนาะ ดูดูเจ้าอ้วนเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเห็นพ่อใหม่มาดีใจใหญ่เลย โอ้โหท่าสวยจ้า เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> เอาเอาอีก เอาอีกว่ะ เอาขาไขว่ห้างอีกเร็ว เร็ว นี่ <laughs> ท่าสวย โอ้ดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยค่ะ
อ่า ฮึบฮึบ
โอ้จะเฮ็ดทายหยังดอกเนาะลูก ทองคำ
ไหนเต้นก่อน วันทู โยกกันโยก โยกโยก เต้นดีๆโยกไป โยก โยกดี
<laughs>
ยกวางด้วยสายหัวยกขาเลยยก
เอาแดนโชว์เลยแดนโชว์โอ้โห
ดึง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 
<laughs> ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำงานเลยครับ <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำงานเลย แท่งถอย
เนี่ย
ช่วงนี้ก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงที่พ่อกับแม่ไปอยู่บ้านเนาะก็ถามอ่าพี่ๆนักอ่าพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ไม่ได้แสดงนะคะ ช่วงที่พ่อกับแม่ไปบ้านก็ไม่ได้แสดงช้างนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็พอดีน้องๆได้พักผ่อนด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้แสดงนะคะ ช่วงเช้าก็ไม่ได้แสดง ช่วงบ่ายก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ไม่น่าจะได้แสดง มาต่างหากเลย เฮ้ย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 เยอะ อะไร อะไร คันคอบ่ฮะ
อาบน้ำปั๊บขั้นหลุด
เออ วิธีวิธีเก่าของน้องทองคำเป็นไงล่ะ เอ้มีเชือกอยู่ มีเชือกอยู่ อะไรลูก เปิดประมูลดีไหมเชือกเส้นนี้อ่ะ จะได้ช่วยสร้างบ้านให้กับแม่ทองคูณด้วยเอาไหมลูก เอาไหม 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 <laughs> ทองคำบอกขอคิดดูก่อนครับ ขอคิดดูก่อนนะ ตอนนี้ก็ดูลูกๆเขาโชว์ไปก่อนนะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้โชว์หลายวันนะคะ นี่อ้าว นี่ท่าสวยท่าสวย อยากเล่นกับพ่อใหม่แล้ว คิดถึง คิดถึง คิดถึงกันมาก <laughs> คิดถึงกันมากนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้ง